นิชชี่ชวนมาทำ challenge วาดภาพ สิบ วิกับ สาม นาที ภาพ สิบ วิเวลาผ่านไปไวมากหายใจเข้ายังไม่เต็มปอดเลยหมดเวลาแล้ว โอ้โห แทบจะดูไม่ออกเลยว่านี่รูปอะไร
อู้รู้ไหมว่าน้องคือใคร
เริ่มจับเวลาวาดภาพ สาม นาที ทุกคนคงคิดว่าภาพ สิบ วิคุณภาพย่อมดีไม่เท่ากับภาพ สาม นาทีอยู่แล้วใช่ไหม ใช่แล้วสำหรับงานศิลปะต้องใช้เวลา ยิ่งเป็นตอนนี้วาดจากภาพจำล้วนๆ ไม่มีต้นแบบให้ลอก แน่นอนว่าเวลาที่เร็วกว่าคุณภาพของงานย่อมไม่ดีอยู่แล้ว ไม่เหมือนกับแพ็กเกจ Special Fixie สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เน็ตของ เอ ไอ เอส เร็วแรงคุณภาพดี ยังได้รับสิทธิพิเศษอีกมากมาย สามารถย้ายค่ายใช้เบอร์เดิมได้ด้วยนะ ย้ายได้ง่ายๆที่เว็บ Become เอ ไอ เอส หรือที่ Move to เอ ไอ เอส จะมีพนักงานคอยแนะนำแค่ทิ้งชื่อและเบอร์ที่ต้องการย้าย ลองย้ายมาเป็นครอบครัว เอ ไอ เอส เหมือนนิชชี่นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ทุกคนลองไปทำ challenge นี้กันดูนะว่าภาพ สิบ วิของทุกคนจะออกมาเป็นยังไงสำหรับภาพวันนี้ทุกคนรู้ไหมว่านิชชี่วาดภาพอะไร ใครรู้บ้างคอมเมนต์